สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำร้าน Inblack termgame มีทั้ง ROV Genshin และ BOOMZ Origin เติมแพ็คใหญ่จาก 3,700 ลดเหลือ 2,500 บาท เติมถูกปลอดภัยต้องร้าน Inblack termgame ถูกทะลุมิติ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฮัลโหลก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม BOOMZ Origin คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตกิจกรรมประจำสัปดาห์นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆอีกสัปดาห์หนึ่งเลยนะ เพราะว่ามีกิจกรรมต่างๆเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีของฟรีให้เรามีอาวุธม่วงฟรีด้วย แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆกล่องแพ็คอื่นๆมาขายในราคาที่ถูกนะครับ แล้วก็ดีโอเค มาดูกันเลยว่าในการอัปเดตวันที่ 16 สิงหาเนี่ยมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับ กิจกรรมก็ก่อนอื่นเลยนะครับ กิจกรรมเติมเงิน อัปเกรดให้ดีขึ้นนะครับ ก็คือได้หินเลเวล 4 ตั้งแต่การเติมเงิน 250 โดนัทเลยนะ 30 บาทก็ได้หินเลเวล 4 เลย ใครงบน้อยก็ 30 บาทได้เลยนะครับ นี่เลยแล้วก็เมื่อเติมครบนี่นะครับ 16,500 ขึ้นไปก็จะได้หินเลเวล 6 นะเขาอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาถือว่าดีนะครับ แล้วก็เติมเงินสะสมทุกวันตั้งแต่ 250 จนถึง 5,000 โดนัท ถ้าเราเติมเราจะได้กล่องใหม่นะครับ เป็นกล่องธนบัตรนะ รวมๆแล้วนะครับ วันละ 27 กล่องในการเติม 5,000 โดนัทนะครับ ก็คือเอาไว้ไปสะสมในกิจกรรมได้เลย แล้วก็เติมเงินรายวัน อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ กิจกรรมใช้จ่ายเหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้จ่ายนี้ก็ยังคงเป็นที่มันค้างอยู่นะ เพราะมันเป็นของสัปดาห์ที่แล้วนะ กิจกรรมแลกของไม่มีอะไรนะครับ มีแค่ทรงผมกับหมวกมงกุฎอันใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับดอกขาวนะ แล้วก็ดอกแดงก็จะเป็นหมวกกับทรงผมเหมือนเดิมที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็จิ๊กซอว์แล้วก็มีการเอาอันนี้กลับมาครับแลกไอเทมนะ ก็คือใครที่มีอาวุธรองเยอะๆเนี่ยย่อยแล้วได้เศษ4ชิ้นก็เอามาแลกได้นะครับ มาแลกเป็นกล่องอาวุธคัดสรรเลือกเองนะ แล้วก็ใครที่มีประดับซ้ำๆก็เอามาแลกได้นะครับตรงนี้ แล้วก็อันนี้เป็นกิจสุ่มกาชาที่ดีมากๆนะครับ ดีที่สุดตั้งแต่มีมาแล้ว ก็มาดูกันเลยนะครับ ในการสุ่มนะครับ 500 ครั้งเราจะได้เป็นเหมือนเดิมเลย อาวุธรองให้เลือกนะครับ 1,000 ครั้งให้เลือกระหว่างไข่กับหิน6 ผมแนะนำว่าใครที่ยังไม่มีสัตว์สี่ดาวก็ควรจะเลือกมานะครับ แต่ว่าใครมีแล้วก็เอาหิน6ก็ได้นะครับ แล้วก็ 1,500 ครั้งจะให้เลือกระหว่างมุกกับหิน6 อันนี้ผมแนะนำว่าให้เป็นหิน6นะครับ แล้วก็ 2,000 ครั้งนะครับ ใครไม่มีตุกตุกให้เลือกตุกตุกนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีตุกตุกแล้วก็เลือกกล่องประดับม่วงมานะครับ นี่นะกล่องที่เป็นกล่องสุ่มนะครับ แล้วก็มันจะได้หิน6แน่นอนตอน 2,000 นะ แล้วก็ 2,500 ครั้งนะครับ จะได้สุ่มนะครับ ระหว่างประดับม่วง เศษประดับแล้วก็หิน6 2ก้อนจนถึง 3,500 ครั้งเลย แล้วก็กิจประลองนะครับ อันนี้เป็นแค่การประลองธรรมดาเล่นคนเดียวก็ได้นะครับ ไปยิงบอทเมื่อชนะ 6 รอบเราก็จะได้หินเลเวล 2 4 ชิ้นนะครับ แล้วก็จะได้เป็นกล่องธนบัตรวันละกล่องนะครับ เอาไปสะสมแล้วก็สุ่มรับของ rare กัน แล้วก็ช็อกโกแลตเหมือนเดิมนะครับ สามีภรรยานะ แล้วก็มาดูกันที่ dungeon อันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็ข้ามไป อันนี้นะครับเป็นทีเด็ด เพราะว่าตอนนี้เขามีกล่องธนบัตรเพิ่มขึ้นมา มันดีกว่ากล่องอาวุธเดือน 6 เดือน 7 เพราะว่าไอ้กล่องพวกนั้นอ่ะ เราต้องเอาหอยเอา พวกบะจ่างเอาอะไรไปแลกนะครับอย่างเช่นอย่างก่อนหน้านี้นะ เราเปิดมา 450 กล่องเนี่ย เราก็จะเลือกได้แค่อย่างเดียวว่าจะเอาอาวุธม่วงหรือไข่4ดาวนะครับ ถ้าเราเปิดไม่ได้นะ ถ้าเราจะแลก แต่เนี้ยถ้าเราเปิดครบ 450 กล่องเนี่ย คุณได้ของทุกอันเลยตั้งแต่ต้นจนไปถึงอันสุดท้ายนะ ก็คือ ไข่สัตว์เลี้ยง 5 ดาว แล้วก็จะมีตอน 320 ครั้งเนี่ย เราจะได้เป็นกล่องเลือกอาวุธม่วงที่มีทุกชิ้นในเกมนะครับ นี่เลย นะอาจจะไม่มีแค่อาวุธดอกไม้ที่เป็นของกิจกรรมส่งดอกไม้ล่าสุดนะ แต่อย่างอื่นมีครบหมดนะครับ แล้วก็ ค่า Active รายวัน อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆสำหรับสายฟรีนะครับ เพราะว่ารวมๆแล้วเนี่ยแจกโดนัท 2,250 เลย แล้วก็ยังแจกตีศูนย์ 7 วันมาให้เราเล่นฟรีๆนะครับ ใครที่ไม่มีอาวุธม่วงเนี่ย หรือว่าใครที่แบบขาด damage อีกหน่อยเดียว ขาดพลังอีกหน่อยเดียว จะผ่าน dungeon จะผ่าน มิตินักรบเนี่ย พอได้อาวุธชิ้นนี้มาคุณอาจจะผ่านฉลุยเลยก็ได้นะ เพราะว่าอาวุธม่วงเนี่ย damage เยอะ แล้วก็ตีศูนย์เนี่ยมุมมันค่อนข้างดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะต่ออายุหรือว่าเปิดสมุดไม่ได้ แต่มันก็โอเคอยู่นะครับ เอามาให้เราเล่นฟรี อย่างน้อยเขาก็ เอามาให้เราลองใช้ดูว่ามันดีแค่ไหน เป็นการประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับ ถ้าเราได้กล่องมาเนี่ยเราจะเลือกอะไร แล้วก็อันนี้ค่า Active รับดอกไม้เหมือนเดิม กิจกรรมออนเซ็นอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับทำให้ครบเพื่อที่เอาเหรียญมา แล้วก็อันนี้ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงชุดประดับทุกอย่างเหมือนเดิม อันนี้ก็แลกตั๋วกาชามากันให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดคนทะลุเลเวล4นะครับ ก็สำหรับเลเวล46 ถึงเลเวล50 นะ ได้ของตามที่เขาบอกเลย ก็จะเป็นพวกโดนัทนะครับ แล้วก็หิน 5 นะ อันนี้ผมก็อยากจะรีบ 49 เพื่อที่จะเอา โดนัท 5,000 ไปเล่นกิจกรรมนะครับ แล้วก็ นี่เลย กล่องธนามาตะนะครับราคา350โดนัทเขียวแล้วก็โดนัทส้ม เราสามารถเปิดได้25กล่องนะครับ ก็คือกล่องเนี้ย มันจะมีปีกมีกล่องเลือกอาวุธนะครับมีไข่5ดาวหิน6เราสามารถเปิดได้25กล่องก็ประมาณ 8,500 โดนัทเขียวก็ควรจะสุ่มนะผมแนะนำว่าควรจะสุ่มนะก็ผมสุ่มไปแล้วเดี๋ยวผมจะตัดเอาคลิปที่ผมสุ่มเข้ามาให้ดู โอเคแล้วก็มีกล่องใหม่เพิ่มเข้ามาซึ่งใครที่เป็นสายเติมอยู่แล้วเนี่ยควรจะ สุ่มนะครับก็คือนี่เลยกล่องม้วนกระชาปองนะมีอาวุธมีสัตว์เลี้ยงแล้วก็จะมีลูกแก้วนะครับนี่เลย ราคา100นะครับ สุ่มตั้งแต่2ใบจนถึง100ใบก็คือ เราสามารถซื้อได้10กล่องสำหรับโดนัทเขียวนะแล้วก็ซื้อได้500กล่องสำหรับโดนัทส้ม100เราได้น้อยสุดก็คือ2เศษนะครับถ้าเราซื้อ5กล่องเราเกลือสุดก็คือได้10เศษ5กล่องนะครับได้10เศษ ก็คือได้10ตั๋วนั่นแหละไม่ใช่10เศษนะครับเป็น10ตั๋วนะยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้วนะครับควรจะซื้อก็คือถ้าเราซื้อ20กล่อง แล้วเราได้มากกว่า20ใบนั่นคือกำไรแต่ถ้าเราได้แค่20ใบนั่นคือเท่าทุน ก็ประมาณนี้นะซึ่งผมซื้อไว้หมดแล้วนะครับ 3,000 โดนะ30กล่อง เดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปให้ดูกันละกันเพราะว่า ผมสุ่มไปแล้วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันว่าผมจะได้กี่ใบอันนี้ก็ดีมากๆนะครับ มันจะค่อนข้างดีเพราะว่าตอนนี้กิจกาชาเนี่ยบางคนอาจจะมีแค่ 2,000 ใบอยากจะได้ประดับม่วงต่อก็คือไปสุ่มตรงนั้นเพิ่มนะครับมันใช้ไม่เยอะแล้วมันได้ตั๋วเยอะ ก็ประมาณนี้นะครับในการอัปเดตเข้ามาล่าสุดนะ แล้วเขาก็มีการปรับแก้ไขบั๊กในการย่อยอาวุธรองนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้บางคนย่อยไปแล้วแล้วมันไม่ได้เศษเขาก็ได้แก้ไขให้แล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ การอัปเดตกิจกรรมประจำสัปดาห์นะแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ อยากจะเติมรายวันนะครับตอนนี้เพจ Inblack termgame เขาก็รับเติมอยู่นะครับก็สามารถติดต่อไปสอบถามได้เลยเพราะว่าแพ็ค 7,500 โดนัทเนี่ยจาก 1,100 นะครับเขาลดเหลือ 750แล้วก็ถ้าเป็นช่วง flash sale นะครับในกรณีช่วง flash sale อาจจะลดจนถึง 660 บาท อยู่ที่ช่วงเวลานะพยายามไปกดติดตามกด follow เพจไว้ ค่อนข้างจะมาบ่อยนะครับสำหรับ flash sale แล้วก็เป็นเพจที่ไว้ใจได้นะครับผมก็ทำการเติมอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ไปเติมอย่าลืมบอกว่ามาจาก ช่อง BLANK BFGO นะครับก็จะเป็นการสนับสนุนผมด้วยเหมือนกันอีกช่องทางหนึ่งก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ